โลโลโลสวัสดีครับ กินข้าวยังกินละครับ ลาบควายครับ วันนี้ลาบควายกับหมูทอดครับ แล้วก็น้ำพริกหนุ่มครับ ตอนนี้ป้อมรักษาการครับ เมื่อไหร่เลือกตั้งครับเนี่ย ฮัลโหล กิจกรรมใหม่ Mystery Kick Off Box ไปลุยเลยแล้วกัน เลือกรางวัลสูงสุด
Okay.
1 อัน เราต้องเลือกอันไหนวะ คืออันเนี้ย2เท้า108บวกนี่มันมีตัวอะไรบ้างวะซอนอ่ะ ซอนเราซื้อบวก5เลยดีกว่า เอาบวก1มาก็ไม่น่ามีประโยชน์ ซอนราคาลงเรื่อยๆ 21 NG มีตัวอะไรวะ ไม่ค่อยมีอะไรปะวะปีเนี้ยลิซันโดมาติเนสเชียเมนีโฟฟาน่าไม่ค่อยมีอะไรวะอ่ะอันสูงนะคุ้มกว่านะจุดๆนี้บวก8เลือกมา1อัน
No.
รู้สึกว่าเกลือไงไม่รู้อ่ะเอาปีอะไรดีวะเนี่ย BTR น่าจะไม่ค่อยดีป่ะอันนี้ลุ้นโดอ้วนนะปีนี้ก็ไม่น่าดีป่ะวะปีฮอตไปเลยวะเผื่อโดอ้วนออกก็เอาอยู่นะอ่ะโดอ้วนปีฮอตก็เอาอยู่ถ้าบวก8อ่ะ
Okay.
50 ชื่อนะครับ พี่ครับพี่ครับ ผมอยากได้แว่นออฟตัส Exhausted Stainless Steel นี่ซื้อยังไงฮะ มึงไม่รู้จริงเหรอ เข้าไปในเพจออฟตัสยังไงล่ะ ลิงก์ด้านล่างนะ อย่าลืมใช้โค้ดFIFA WaTaFak เพราะจะได้ส่วนลดเยอะมากๆ แล้วก็ได้ลุ้นเพย์5ด้วยนะน้อง ไปซื้อ ขอบคุณมากเลยครับพี่ ใครที่ต้องการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ID ดอง IDM ล้วน ID พร้อมเล่น ซื้อง่ายขายคล่องสะดวกปลอดภัย 100%ติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ มีบริการรับเติมเกม eFootball ราคาถูกด้วยนะถูกมาก ID ROV ก็มีขายนะครับ เครื่องดื่มควอนตัมช่วยเพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม อร่อยปลอดภัยมีประโยชน์จากสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่ใส่สารกระตุ้นไม่ใส่สารกันเสีย ไม่อ้วนแคลอรี่ต่ำใครๆก็ดื่มได้นี่ผมกินโชว์ตอนตี 4แม่งเลย แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดFIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลด 100 บาท บอกตรงรสชาตินี่อร่อยแรงถูกใจพี่บ่าวมากๆเลยนี่ลุงออกยังลุงตู่งดปฏิบัติหน้าที่ป้อมมาแทนไม่ได้ต่างเท่าไหร่พวกเดียวกันพวกเดียวกันไม่เคยทิ้งกันอ๋อกิจกรรมแบบว่าไฟลามทุ่งนะครับก็คือถ้าได้ก็คือได้เลย รอบหนึ่งประมาณสัก 3,000 นะคิดว่านะ หรือเปล่าวะ จำไม่ได้แล้วเฮ้ยมาเลยเหรอรวยเลยเหรอเฮ้ยเลิกได้เลยนะว้าวโอ้โหเนี่ย80 บาทคือคุ้มเลยเลิกเลยไหมขอสัก80ไลค์พอละเลิกตอนนี้แหละเก็บตังค์ไปสั่งซอยจุมากินนี่มาน้องเนี่ยเห็นไหมน้องเฮ้ยพี่รวยแล้วเปล่า80 บาทอ่ะโอ้พอละ <laughs> ต่อก็ได้เฮียขอ 4,000 ไลค์ก็ได้เฮ้ยเอาให้มันสุดๆไปนะโอ้ยเฮ้ยคนเขาคุ้มแล้วแม่งต้องให้กูต่อเนี่ยรอบที่2นี่290อ่ะนะเนี่ยแล้วมันจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ปวดหัวจริงเนี่ย มาว่าเฮ้ยโอ้ลุ้นไอคอนไอสันว่าไอคอนล้วนโอ้ถ้าไอคอนล้วนนี่แจ่มนะครับโอ้ย500เลยเหรอเฮ้ยแพงกันนะโอ้ไม่น่าต่อแหละแม่งคนคุ้มอยู่แล้ว ไม่มาลุ้นบวก8รางวัลอ๋อนี่ไงมันมีรางวัลหลายอันใช่ไหมก็คือต้องได้หมดนี่เลยนะแต่ว่าข้างในมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะลามข้างบนนี้บ้างอ่ะ โอ้700เลยเหรอไอ้เหี้ย จะครบแล้วครับ หมาเปล่าลุ้นบวก8โอ้ยังไม่มาเลย2ใบนี้อ่ะไป อีก5อันนะครับโอ้โหพันเลยเหรอไอ้เหี้ยแพงเหมือนนะ รวมไปเท่าไหร่แล้วปะเนี่ยโอเคนี่มาแล้วมาแล้วบวก8 LH นะครับแล้วก็โอ้โหอันซุงมันต้องเอาแล้วปะกดทีละเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหกดทีละ260มาเลยได้ปะ โอ้โหพันล้านไอ้สัตว์300ป่ะ เชี่ยโคตรแพงอ่ะ โอ้4,000 ล้าน ไอ้เหี้ยอย่าให้มันหมดเลยป่ะ ขอร้องละ อันซุงโอ้2,000 ล้านไอ้สัตว์เหลือเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย โอ้เหี้ยหมดแล้ว อย่าออกสุดท้ายเลยกูขอร้องละจุดสูงสุด จุดสูงสุดของมวลมนุษยชาติ กูกดไป โอ้ไม่มาสุดท้ายเฮ้ย โอ้กูน่าเลิกตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้หมดไปเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยมันหมดเยอะจังวะ โอ้ ไอ้สัตว์กูน่าจะ80พอแล้วกูแบบ80กูว่ารวยแล้วไงกูไม่น่าไปต่อเลยป่ะแม่งเอ้ย 4,400 บาทเลยเหรอโอ้ขอสัก 4,400 ไลค์แล้วกันนะโอ้โหทำไมมันเยอะจังวะฮัลโหลนี่คือมันเป็นแค่กิจกรรมปลีกย่อยนะกิจกรรมเสริมอะคือการมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นน่ะโอ้กูไม่เลิกไงกูแบบว่าต้องทำเพื่อคนดูไงคนดูอยากดูทั้งหมดไงคนดูแบบว่ามีความโลภอะผมว่าไม่รู้จะหยุดยั้งยังไงล่ะไอ้คนดูอะกูก็ต้องตามใจอะตังคนดูก็ไม่ใช่อะแต่เขาสัญญาแล้วว่าจะกดไลค์ผม 4,400 ไลค์ถ้าไม่ถึงนี่กูเลิกลาแล้วนะกูท้อจริงนะเนี่ยไอคอนปะ กูรีดหรือเปล่า นะ สองรอบถึงอยู่ผมว่ะผมว่าอีกสัก80ดีกว่าป่ะเมื่อกี้เลือกไงวะ อันนี้ป่ะ80 บาท มาเลยโอ้ไม่มาแล้วว่ะไอ้เหี้ย อันนี้เท่าไหร่อ่ะ โอ้300โอ้พอละพอละพอละไอ้สัตว์พอเถอะ <laughs> อยู่ดีแม่งก็เสียเพิ่มไอ้เหี้ย อยากชวนเจ๊นันมาเล่นเกมด้วยป่ะเคยชวนไปทีละแม่งอ่านแล้วไม่ตอบเลย <laughs> ได้ร่อยนะพี่บอกเลยนะ อยากดวลกับเจ๊นันหน่อย โอ้ยเฮียบวก7เจ๊นันไม่น่าจะว่างนะเจ๊นันไม่ค่อยว่างเจ๊นันทำงาน <laughs> ชิโนล่าทำไมไม่ค่อยเจอใครเล่นเลยครับมันกากอะครับน้อง แล้วมันเก่งเขาก็ใช้กันแหละครับน้อง มันต้อง full team อะชิโนล่านี่ full team เลยบ้างสเปอร์ทีมหนึ่งละแน่ๆนิวคาสเซิลได้ไหมฝรั่งเศสจานพรุ่งนี้ผมต้องทำน้ำส่งครูน้ำท่อมดีไหมวิชาอะไรปะสปชกรนมึงก็ไปซื้อเอาดิน้ำปั่นอะนั่งโรงเรียนอะแล้วกูก็ไปส่งครูอะ ครูก็แบบว่าคอแห้งแหละไอ้สั่งงานเป็นน้ำหรือไม่ต้มน้ำท่อมไปส่งครูก็แล้วแต่วิชางานบ้านเหรอมึงอยู่ปออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีวิชาอะไรพวกว่ามันเหมือนเดิมหมดเลยใช่ไหมวิชาตั้งแต่สมัย 20-30 ปีที่แล้วเขาก็ยังสอนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมเขาไม่มีการแบบว่าปรับปรุงอะไรใช่ไหมหลักสูตรก็คือเดิมๆถูกไหมวิชาที่สอนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นวิชาที่ไม่ได้ใช้เหี้ยอะไรในชีวิตนะครับการเงินเนี่ยที่ต้องใช้เนี่ยไม่สอนนะครับหรือว่าอะไรต่างๆที่มันมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันที่มันโตมาแล้วมันต้องใช้นะไม่มีสอนผูกเงื่อนนี้อะไรไม่รู้งูกัดลูกตาให้เอาเชือกรัดคอเนี่ยหรือว่าเรียนแบบว่า ลูกเสืออะไรเงี้ยจริงๆลูกเสือก็เปลี่ยนเป็นวิชาแคมปิ้งอ่ะไม่ต้องใส่หรอกเครื่องแบบลูกเสือเรื่องเปลืองเพศศึกษาเพศศึกษานี่ต้องสอนนะเด็กไทยนี่แม่งท้องเยอะนะครับชอบแตกใน <laughs> ลำบากพ่อแม่นะต้องเลี้ยงหลานนะแล้วก็ตัวเองก็เรียนไม่จบอะไรเงี้ย เป็นภาระอีกคือถ้าเกิดทำมาแล้วมันรับผิดชอบได้ก็ไม่มีใครว่านะเพศศึกษาภาคปฏิบัติวิชาลงอ่าง <laughs> แล้วมันเป็นวิชาเลือกไงวิชาเลือกไม่ใช่วิชาหลักนะครับถ้ามีให้เลือกนี่กูเลือกแน่นอนวิชาขโมยเงินเมีย อันนี้มันไม่ต้องเรียนนะน้องคือมันน่าจะเป็นสัญชาตญาณของเรานะน่าจะติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดแล้วขโมยเงินเมียมันเป็นไปไม่ได้หรอกเนาะเงินออกมา 30,000 เงี้ยต้องหลอกเมียว่าเอ้ยออกแค่ 15,000 เองเราก็ให้เมียไป 15,000 ไหมให้เมียไปเก็บเขาเรียกว่าวิชาซุกตังแล้วเงินอยู่กับเมียแล้วเนี่ยมันจะขโมยยังไงฮัลโหลมันขโมยไม่ได้แล้วสวัสดีครับผมแฟนผมจบป.ตรีมายังไม่มีงานรองรับโอ้โหก็มันจบกันมาปีละกี่คนนะครับไอ้พวกที่จบก่อนหน้าอีกอะที่มันตกงานอีกอะไม่เลือกงานไม่ยากจนแต่ก็ไม่รวยนะครับ <laughs> กูบอกแค่นี้แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้มึงไม่อดตายแล้วก็มีรายได้เข้ามาทำให้แบบว่าเก็บหอมรอมริบเก็บไว้เผื่อทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยลงโอ่งลงอ่างอะไรเงี้ยตัวทงตัวท็อป เปิดตองหรือว่าจะจัดแพ็คคู่อะไรเงี้ยนานๆทีก็แซนด์วิชไปนัวทีสองเงี้ยได้เลยแหละนะ <laughs> ต้องเก็บตังค์ไว้ลงหำด้วยนะจานเคยไปแม่กำปองไหมโหไปจนเบื่อแล้วนะแม่กำปองเนี่ยอยู่ตรงนี้เองบ้านผมอยู่เชียงใหม่บวชครับเมียไหว ตอนมึงบวชใหม่ๆอ่ะมึงก็เผลอยกมือไหว้เมียอยู่ดีอ่ะเมียมาใส่บาตรเนี่ยแม่งชินไงยกมือไหว้เมียเฉยเฮ้ย full team นั้นยังไม่ได้เล่นเลยใช่ปะเดี๋ยวลองไปดูในแชทกันว่าหายไปยัง full team เลยนะที่ชนะแมนยูอ่ะไอ้เหี้ยตอนแรกผมรอแล้วผมว่าจะทำ full team ลิเวอร์พูลแล้วเอาไม่ได้ทำเฉยอะไรเงี้ยหมดแล้วหรอรุ่นปกแปดก็หมดแล้วหรอโอ้โห 4,000 กว่าบาทกูถามจริงแม่งได้แค่นี้เหรอวะโอ้โหเหนื่อยอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเมนดี้แพงปะเมนดี้ราคาขึ้นอ่ะทุกปีอ่ะ 40,000 โอเคสวยอยู่แต่ไม่น่าจะเปิดได้หรอกเรียง stat แล้วกันนะอาบูมิยังเฮลิเคนเคสโปโอ้โหตัวแบบถูกโคตรไปเลยแล้วกัน มันต้องโดอ้วนเท่านั้นว่ะ ถึงจะพอใจถึงจะ เติมเต็มช่องว่างนะฮะ โอ้โหดูดิ โซล่า102 <laughs> ทำไมรูปเขาเปลี่ยนเหรอรูปทุกทีเป็นงี้เหรอเหมือนรูปไม่คุ้นเลยวะเจียนฟังโกโซล่านะครับปีนี้มีคาเซมิโร่หรือเปล่าน่าจะมีนะแต่ไม่น่าจะเก่งนะปีนี้มันนานแล้วไงอ่ะ เอาเฮดก่อนแล้วกันนะ โดอ้วนก่อนกดไลค์หน่อยแล้วกันนะสักนิดสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมกูจะได้เฮไหมวันนี้ 4,000 เลยนะ 4,400 นะไอ้กูเริ่มรู้สึกหวาดกลัวไม่อยากเกลือแล้ววะคือรู้สึกว่ามันเปิดแล้วมันไม่ค่อยได้อะไรมาสักพักนึงแล้วนะมันมีตัวอะไรบ้างวะที่แบบว่าเถือเฟียวโอซิลไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวได้โดอ้วนแหละตัวเดียว <laughs> ไอ้เหี้ยไป ตัวอื่นอ่ะ ไม่สนใจ จังหวะนี้ มาครับผมเฮ้ยไฟกองหน้าเฮ้ยเยอรมันเหรอกองหน้าใครอะโคเซ่เหรอไม่เอาอะแม่งตัวแบบโอ้115โอ้ my god โอ้ stat แม่งสูงสุดเลยมึงเนี่ยโคเซ่เนี่ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โห พี่ stat พี่นี่คือแบบเยอะ คือ stat พี่เยอะมากคือพี่นี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่ stat เยอะที่สุดแล้วในปีนี้น่าจะเยอะที่สุดแล้วแหละนะพี่นะคือผมเนี่ยเข้าใจนะว่าผมมือทองอ่ะพี่ผมรู้ว่าพี่คือ stat เยอะสุดแล้วแต่ผมไม่ได้อยากได้พี่ไงพี่เข้าใจไหมพี่ไม่ต้องทำหน้ารู้สึกผิดคือผมพูดไปแล้วอ่ะปากผมก็พูดอยู่ว่าผมจะเอาโดอ้วนโอ้พี่ไม่ตามใจผมเลยอ่ะ <laughs> เมื่อก่อนกรีดตอนนี้กรีดร้อง โอ้ stat แบบอ่ะเดี๋ยวให้ดู stat ก่อนแล้วกันเนี่ย search มาเนี่ย overall ไหนวะโครเซ่ไหนวะเท่าโดอ้วนเลยเนี่ยโอ้โหไม่มาไอ้เหี้ยซีดานเฮ้ยซีดานก็มีขายเหรอ30,000เลยเหรอไม่ถูกจังอะเราควรดึงไหมซีดาน 30,000เนี่ยท่านผู้ชมว่าไงวะจริงเหรอซีดานปก8 30,000เองเหรอมันเป็นซีดานที่แบบกากที่สุดแล้วแต่ซีดานก็คือซีดานเพราะว่าฮัลโหลโอ้ยดึงเพื่อเป็นสิริมงคลกูรู้สึกดีเลย รู้สึกว่าดึงมาก็โอเคดึงให้มันเป็นสิริมงคลน้องขอบคุณมากที่แบบทำให้พี่ตัดสินใจง่ายขึ้นนะบางทีพี่ก็ไม่รู้ว่าดึงมาทำไมหรอกแต่คือเมื่อก่อนเราอยากได้ไงตอนนี้เราแบบว่าอยากได้ไหมมันก็ยังความรู้สึกอยากได้มันก็ยังมีอยู่อะแต่ว่าเราก็รู้ว่าเอามาเราก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนเด็กๆอยากได้ของเล่นอะไรเงี้ยแต่ก็เอ้ยซื้อมากูว่าเมียด่าอะไรเงี้ยเข้าใจหรอปะอ่ะใบสุดท้ายนะครับ ใบนี้ มีตัวอะไรบ้างวะเอาจริงปีนี้มันก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรนะเดี๋ยวขอคัด stat แล้วกันเรียงไปเลยโอ้โหไม่ตัวกากเยอะเหมือนกันเนี่ย โอ้ดูทรงน่าจะกากแล้วใครไปเนี่ยเดมเบเล่โอ้โหไม่ตัวกากหมดเลยเอาจริงกูเกลือแหละไอ้100ตัวเกลือแน่นอนอ่ะบอกเลยไอ้ข้างล่างนี่คือแบบกากหมดอ่ะดูดิ97ลงมานี่ไม่ค่อยมีตัวอะไรน่าใช้แล้วอ่ะโอ้โหกูเกลือแล้วสัตว์เอ้ยไม่น่าเล่นเลยวะกิจกรรมเนี้ยน่าจะ80เลิกอ่ะไม่น่าไปสุดเลยวะ ไปเลยกดไปเลยแล้วกันนะขอกดไลค์ให้กันหน่อยแล้วกันนะกิจกรรมนี้รู้สึกเจ็บมากเลยอ่ะเอาจริง 4,000 กว่าบาทเนี่ยถ้ากูเล่นแค่80นี่คือกูรู้สึกฟินแล้ว กูรวยแล้วกูไปเลย นะปราณตะวัน รูปแบบที่1นะครับผมโอ้โหไม่ไปไหนเลยว่ะ เฮ้ยโรนัลโดอ่ะอ๋อโรแลนโดนะครับผม <laughs> 113กองหลังด้วยนะโรแลนโด อันนี้คู่แข่งโรนัลโดนะ 4,000ลุงอ่างแจ่มๆใช่น้องพี่บอกเลยเนียนกิ๊บอ่ะต่อสักพันเมื่อกี้ต่อไปแล้วกูต่อไปแล้วมึงเห็นหรือเปล่าว่ากูต่อไปเท่าไหร่แล้วเป็นพันแล้วเนี่ยกูจิ้มอีกทีนึงอะโอ้โหไอ้เชี่ยจิ้มทีเดียว88บาทเลยเหรอโอ้โห88เฮ้ยโอ้ยเชี่ยลุ้นบวก8สัตว์ที่ว่าบวก8มากูต่อไปแล้วมัน 5,000 กว่าเนี่ยกูหมดไป 5,000 กว่าแล้วน้องแพ็คบวก8 1,000 ในร้านเหรอ3 step serial รวมเท่าไหร่เนี่ยประมาณ1,000ใช่ไหมโอ้ยปีแจ่มนะเอาจริงซื้อได้1รอบเฮ้ยมีบวก8ล้วนด้วยเหรออ๋อแต่บวก8ล้วนปีโคตรกากแต่ว่าลุ้นบวก8ก็ปีใช้ได้อยู่ได้กูปองได้ตังค์ถ้าเกิดถึง 4,000 ไลค์เดี๋ยวค่อยมาเล่นแล้วกันนะถ้าคลิปไม่ถึงนะคลิปนี้ไม่ถึงกูไม่เล่นอะไรเปลือง กูไปรีวิว full team เบนฟอร์ดดีกว่าตังค์ก็ไม่ต้องเสียเย้สบายใจอ่ะ ไปแล้วครับ ลุ้นบวก8ไฟมัน ขอไฟหน่อยดิ โอ้ บวก8จริงว่ะ800 ล้าน